กับดอนชมพูครับ
คู่แรกเป็นหมู่8พบกับ
เจอก็รอบ
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันในวันพรุ่งนี้ทุกหมู่บ้านที่ได้รับเสื้อที่ได้รับแจกจาก
8 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างหมู่ 10 พบหมู่ 4 นะครับ ผลการเสี่ยง
อบต.
หมู่ 4เป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนักกีฬาลงสนามครับ
ดอนชมพู ให้ท่านที่ จะเป็นพิธีในช่วงของพิธีการเปิด กีฬานะครับเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดดอนชมพูเกมในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้าย
สองทีมพร้อม 0 0 0
กีฬาพื้นบ้านนะประกอบไปด้วย
เดี๋ยว
กีฬาวิ่ง3 หญิง3แล้วก็ยังจะมีกีฬาวิ่งผลัดซูเปอร์แมนทีมผสมชาย3หญิง3เช่นเดียวกัน
0 2
หลังจากที่กีฬาพื้นบ้านทำการแข่งขันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชิงชนะเลิศของกีฬา ก็คาดว่าจะ เสร็จไม่น่าจะเกิน
4
อบต.ต้านยาเสพติดดอนชมพูเกมในปีนี้ก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับการรับงบประมาณจากเป็นที่นะครับแล้วก็ทางเป็นนโยบายของผู้บริหาร
2
นำโดยท่านนายกอนุวัฒน์สมัญญา และทีมที่
2
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประเพณี หรืองานกีฬานะครับเป็นประเพณีลอยกระทง
6 2
และสิ้นปีก็จะเป็น กีฬาประจำปี
6
เอาละครับเรามาสู้กันในครึ่งเวลาหลังครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่0-0 แล้วครับหมู่ 3ก็จะเปิดเกมขึ้นมา
7 นี่
ไป
3 8
ลูกนี้หมู่10เตะบอลจังหวัด2ครับไปมาทางหมายเลข14ไปให้หมายเลข19เลข9มองแล้วปักบอลไปมาครับลูกนี้โอ้สกัด
8 4 9
ลูกนี้ลากไปเป็นหมายเลข9บล็อกเอาไว้ได้หมู่3โป่ง
4
ทันไหมครับโอ้โหยังได้จังหวัดเดียวออกมา กลับไปอีกครั้งครับดอนชมพูพัฒนา ตรงนี้มาเราเปิดลูกออกเส้นหลังครับเป็นลูกตั้งเตะจะเป็นประตู ออกมาลูกนี้โดนจิ้มออกไปครับลูกนี้พอละ
5
ดอนชมพูพัฒนาครับล็อกครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เย้
สวัสดีครับวันนี้พบกับการแข่งขันเซปักตะกร้อชาย
7
ที่โรงเรียนศรีสุขวิทยางานอบต.ตำบลดอนมู
9
ระหว่างทีม
ระหว่างคู่ สลับพวนครับดอนมูพัฒนาครับ
นะพวนสีอะไรทพวนสีอะไร
ไม่รู้ครับ
สีแดงพวนปลาสีเขียว
10
ขอปลาหมอมา
10 8
ขอบคุณปลาจากผู้ใหญ่นพดลเนาะ ตูบอมาเรียกพี่น้อง คะแนนคือบอลขึ้นมาประตู
10 9
หมายเลข19ครับผ่านไหม
11 9
ที่ไหนเข้ามาสกัดในครับรอเข้าไปโดนหัวดำปากครับ ละ
9 12
เปิดเข้ามาครับอภินัยว่าไงอภินัย โอ้โห ไม่ผ่านนะลูกนี้ของผู้พัฒนาสกัดได้ โอ้โห
12
ละ
10
มาหมายเลข 13โอ้โหไม่ทันโอ้ยนายน้อยแกมาเล่นไกลๆก็เราเนี่ย
13
ดูบอลได้บอลบอล เดี๋ยวบอลแข่ง
เปลี่ยนทรง 10
มาครับเอาละล็อกได้ครับพี่นายต้องการพี่นายตอนนี้โอ้โหเปิดเข้าไปครับลูกนี้
5 เกม
นักกีฬาวอลเลย์บอล
ด้านหลังครับ
โอ้โห อยาก
โอเป็นมาพร้อมที่สนาม
เปลี่ยนแดน
ที่ทำการแข่งขันเป็นคู่
ครับ
เซตที่สองครับ
หลังหาใครไปดูแข่งครบ เปลี่ยนตัวกันได้นะครับตรงนี้ช่วงท้ายๆแล้ว
สวัสดีพร้อม 0 0
นะครับมือฉมังเท้าฉมัง เอาน้ำแข็งไปประคบใช่ไหม ตะคิววิ่งเยอะได้บอลเนี่ย สระทวนก็สีชุดเนาะ
เข้า
นะครับ ยังยิงกันไม่ได้ต้องยิงจุดโทษ เปิดเข้าไปครับลูกนี้เอาละครับหลุดไปถึงมือว่าประตูเอาโอ้ยไม่เข้าใจกันโอ้โห
3
ทุ่มลูกนี้ของดอนชมพูพัฒนาครับดอนชมพูพัฒนาทุ่มเร็วทันทีครับลูกนี้พยายามหมายเลข19เปิดเข้าไป ไม่ทันครับลูกนี้เสียฟาวให้กับดอนชมพูพัฒนาเป็นฟรีคิกอันตรายเบาธรรมดากันนี่แหละ
ออก 2 4
เปิดฟรีคิกลูกนี้
3 4เท่า
แม่
4 5
เป็นลูกเตะประตู
4 6
เปิดขึ้น
6
มาที่กลางสนามครับแม่โค้ชสองนาที